สวัสดีครับท่านผู้ชม <laughs> ก็คือคลิปนี้ก็คือคลิปของเมื่อวาน แต่ผมลืมลงผมก็เลยต้องมาอัดเสียงใหม่ ใช่ไหมครับลิน
ใช่ค่ะ
เราก็จะมาพูดถึงเรื่องปัญหาในการสอบของวันนี้กับเมื่อวานนะครับ
ใช่ค่ะ รู้สึกมันยากอะค่ะ แต่ยังไม่รู้
ใช่มันปวดหัวถ้าบอกว่ามันแบบ ถ้าบอกให้ผมอ่านหนังสือมันก็อ่านหนังสือแล้วแล้วมันก็แบบหัวสมองจะระเบิดตุ้ม
หนูปวด หนูปวดหัววิชาสังคมห้าข้อแรกอะค่ะ
แล้วผมก็ปวดหัววิชาอะไรรู้ไหมว่านั่นคือวิชา วิชา สังประวัติ ถ้าถามว่า
ประวัติ ประวัติหนู
มันยากตรงไหนมันยากมากๆ
ประวัติ ประวัติของหนูอะค่ะ ง่ายจิ๊บจิ๊บ
โอ้ยของพี่สี่สิบข้อ
ของหนูสามสิบข้อ
แล้วครูคุมสอบก็ด่าเด็กว่าควายด้วยครับ
<laughs>
ผมไม่ได้ล้อเล่นแต่เขาด่าจริง แค่จะมาพูดแค่นี้แหละครับบ๊ายบายเจอกัน
บอก เขา ด่านัก เขาด่านักเรียนว่าไอ้ดำด้วย
คลิปหน้านะ ครับ